เอาใครคุยกันดังแท้จอน โอ้วัยรุ่น
รุ่น
อะไรวะเนี่ย
เรื่องอะไรที่กูแก่วะ
เดี๋ยวเองจะเพิ่งไปไหนเดี๋ยวก่อน ตังตกเอ้ยตังเองตก
โอ้ยอย่าตัง
นะครับคันนี้ก็
จริงตาจริง
เองเอาเบาะออกทำไม
บอกมันขาดกันแล้ว
และเองมานี่
ครับ
เบาะเองขาดใช่ไหม
ครับ
และนี่เองแหละเป็นไง
ไล่เบาคนไล่เบาด้วย
นี่ไงดงนี่ไงบอก
เองทำได้ไงวะ
ด งนี่ไงบอกไม่ใช่500
เบาะ400 กว่าบาท
เออ400อีก แล้วไปสั่ง
เฮ้ยพวกเองเป็นวัยรุ่นที่ไหนวะ
อยู่สีตะคองครับโคกใหญ่ครับ
อ๋อ
โอเคนะครับ
สีตะโครงเล็กโคกใหญ่ไอ้นายอยู่ไหนนะ
โอเคนะครับ
โคกตึลโอ้ หมู่บ้านใกล้เคียงครับ เป็นชมโอ้โหเองใส่เบาะไป เอาวันนี้เพื่ออะไรครับ
มาเอากองหลีด
ฮะ
มาซื้อกองหลีด
กรองเลดนี่ เขาเลิกคิดแล้ว เอาตัวสั้นหรือตัวยาว
ตัวสั้น
โอเคเดี๋ยวหาให้ ต้องการตัวนี้ใช่ไหมนาย
ครับ
เองชื่ออะไรนะ
ชื่อโดมครับ
เองมากับพ่อเองตอนนั้นใช่ไหม
ครับ
เอออันนี้ใครพ่นให้
พ่นสีเอง
พ่นเองนี่
พ่นกากา
โอ้เองผสมสีเป็นปะนั่นนะ
ตอนเช้าสีฟ้าแล้วคืนสีน้ำเงินโอ้
โอ้
บอกเป็นสีได้
กลางคืนมันไม่นอนไงมัน พ่นเดี๋ยวก็สีนั่นสีนี่ พ่อมันทำสีพ่อเองยังทำสีอยู่ไหม
ทำครับ
เออสีเหลือปุ๊บพ่นเลย
ค่ากับรถตำสายไฟ
อันนี้เป็น นะครับดูสีนะครับ พ่นเองนะครับพ่นกับกามีพ่อที่ร้านเป็นร้านทำสีใช่ไหม แล้วเมื่อไรจะทำให้พวกนี้ด้วย
ยังครับ
ไม่ทำหรอก
ไปทำมันเลยพ่นสีนี่แหละ
ไม่เอาหรอก
แล้วนี่เองพ่นเองนี่
จะซื้อชุดสีไปแล้วจะซื้อด้วย
โอเค ไป
ครับผม
ไปดู
ขับดีๆเด้อ
ครับ
น้องเรารู้ข้างคลองเด้อ
เอออย่าแค่มันเคยลงเลยนี่
ครับ
บ้าน
มันผมนี่ตำเสาไฟฟ้าเลยนี่
นี่
เนี่ยดูรอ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 ย
เอออย่าซิ่งมากเนอะไม่ได้กลับตอนเย็นเนอะ เพราะว่าเกือบจะบอกว่าเดินทางปลอดภัยแต่ไม่กล้าพูดว่ะ มันเร็วเกินนะ เออขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วกัน